ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการจ่ายเครื่องแบบอัตโนมัตินะครับ นะฮะ เรา หยอดตังเข้าไปใช่ไหมครับไอตัวหน้าจอก็จะขึ้น ตามจำนวนเงินนะฮะ นะครับ40 บาทนะครับเราบีบมือจ่ายแล้วก็กดสตาร์ทครั้งเดียวนะฮะ ตัวจ่ายก็จะจ่ายอัตโนมัตินะครับในกรณีที่เราปล่อยมือจ่ายนะครับปล่อยมือจ่ายปล่อยนะครับปล่อยมือจ่าย เครื่องจะหยุดอัตโนมัตินะครับแต่ว่า เราสามารถจ่ายน้ำมันต่อได้โดยไม่ต้องไปกดสวิตช์อีกนะครับก็คือการทำงานจะปกติอันนี้เราลองบีบมือจ่ายนะครับเราบีบมือจ่ายปั๊บเห็นไหมฮะมันจะวิ่งเหมือนครับมันจะวิ่งเหมือนปั๊มใหญ่เลยนะครับ ความเร็วจะสูงขึ้นฮะเวลาเราจะหยุดนะครับมันก็หยุดได้นะฮะโดยไม่ต้องไปกดสวิตช์นะครับ แล้วก็เวลาจ่ายเราเวลาเราจ่ายเราบีบมือจ่ายไปได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับเหมือนปั๊มใหญ่เลยนะครับ พอครบเสร็จปั๊บนะฮะมันก็จะหยุดอัตโนมัตินะฮะ ครับแบบใหม่ล่าสุดแล้วครับตอนนี้ครับ